วันนี้เราจะไป เปลี่ยนโซลินอยด์เกียร์ Dimension กันครับ ถ้าใครมีน้ำมันเยิ้มบริเวณนี้นะ นี่ตามที่นิ้วผมชี้นี่เลย เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน เนี่ย ตามนี้เลยครับ อ๋อมือบังอีกมองไม่เห็นอีก เนี่ยครับ โซลินอยด์ตัวตัวที่อยู่ใต้ตรงนี้ เดี๋ยวผมหามุมถ่ายกันนะ นี่เลยตัวนี้เลยครับ นี่ จริงๆแล้วมันมีน้ำมันเยอะมากกว่านี้นะครับตอน ก่อนหน้านี้แฉะเลยครับแถวนี้ นึกว่ามันรั่วมาจากไอ้ประเก็นฝาสูบ เช็คไปเช็คมารั่วมาจากโซลินอยด์ตัวนี้ครับ ก็ ถอดมาแล้วนี่ก็เช็ดทำความสะอาดไป เปลี่ยนโอลิงแล้วแต่ก็คือยังมีคราบน้ำมันอยู่ หาเทียบโอลิง แถวบ้านแล้ว มันไม่มีเบอร์ที่แบบพอดีเป๊ะเลย เอามาใส่อาการรั่วก็ยังไม่หาย พอดีไปค้นข้อมูลใน Google นะครับ ไปเจออยู่ใน Shopee ตัวหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์เองครับ เดี๋ยว เผื่อของใครรั่วอยากจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไอ้ตัวนี้ไว้ให้ แต่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูก่อนนะไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหม ถอดก็ ถอดน็อตตัวนี้ตัวเดียวฮะประแจเบอร์สิบถอดแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาถอดปลั๊กเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ ถ่ายหนึ่งมือเหมือนเดิมครับ เนี่ยประแจเบอร์สิบ ถ้าจะให้ดีก็เป็นปากแหวนอย่างเงี้ยครับ ที่ค่อนข้างแคบครับ จะค่อนข้างแน่นนิดนึงครับ ถ้าทำทำตอนเครื่องเย็นๆนะครับ ตอนแรกผมเปลี่ยนตอนเครื่องร้อน มือพองครับ ถอดไม่ยากครับมันจะมีปลั๊กอยู่ตัวนึง แต่ถ้าจะให้ดีก็ถอดกรองอากาศข้างบนครับ จะทำง่ายกว่า มือสอดเข้าไปได้ง่าย แต่อย่างนี้ก็ลำบากนิดนึงแต่ก็ถอดได้เหมือนกัน นี่ฮะเสร็จแล้วก็ โยกเลย ถ้าใครไม่เคยถอดก็อาจจะแน่นๆหน่อยนะครับ เนี่ยโยกไปโยกมาก็หลุดละ เนี่ยถอดออกมามันก็จะมีโอลิงแบบนี้ เสร็จแล้วก็ถอดปลั๊ก อ่าบวกออกมาแล้ว นี่นะตัวมัน อ่า นี่ เนี่ยไอโอลิงตัวเนี้ยครับ ที่จริงมันก็มีเบอร์ของมันนะครับ แต่ว่า มันหาเทียบอะไรที่มันพอดีเป๊ะๆไม่ได้ครับ จริงๆก็ตัวโซลินอยด์ไม่ได้เสียนะครับ ปัญหามันก็คือโอลิงตัวเนี้ยมันหาซื้อหาเทียบอะไหล่ลำบาก แต่ถ้าใครหาเทียบอะไหล่ได้นะครับ ก็ไม่กี่สิบบาทแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราเอาตัวใหม่ใส่กัน นี่เลยหน้าตาโซลินอยด์ตัวใหม่ ที่ผมเจอนะ ถ้าถูกสุดเลยก็คือจะเป็นเว็บ AliExpress ตัวหนึ่งสองร้อยกว่าบาท แต่ตัวนี้ผมซื้อมาใน Shopee น่าจะสามร้อยกว่าบาทนะ มาทั้งชุดเลยเนี่ย มาแบบนี้เลย เห็นไหม ตัวเหมือนกันเดะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้ เผื่อใครอยากเปลี่ยน ใน Shopee รวมส่งแล้วก็น่าจะประมาณ สี่ร้อย กว่าๆ ห้าร้อย ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเองเลยครับ ก่อนจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดกัน เราจะได้รู้อีกว่าไอ้น้ำมันตรงเนี้ยมันรั่วมาอีกไหม ถ้าหาอะไรได้นะไม่ต้องไปเสียเงินหลายบาทเลย นี่ตัวใหม่เราก็ ใส่เข้าไปตรงๆอย่างเงี้ยครับ ฟึบ ค่อยๆดันเข้าไปครับ เหมือนรูน็อตจะเยื้องๆนิดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ร้อยน็อตเข้าไป อ่ะเดี๋ยวขอใส่น็อตก่อนนะครับ ติดตั้งไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เอาไปลองแล้วก็เดี๋ยวจะมารายงานผลอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ถอดน็อตแค่ตัวเดียว แต่มันจะอยู่ในตำแหน่งที่ถอดยากนิดนึง เปลี่ยนได้เองไม่ยากครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็ เอาไว้แล้วหาโอลิงได้หรือว่าใครมีแหล่งขายโอลิงก็ บอกผมด้วยนะครับ มันไม่เสียครับ มันเสียแค่โอริงอย่างเดียว ตัวโซลินอยด์ยังใช้ได้อยู่ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะมารายงานความคืบหน้าว่า เกียร์เปลี่ยนเป็นยังไง มันยังรั่วอยู่อีกไหม โอเคครับผม สวัสดีครับ